พระนางเคมีใหม่ลงจอต้นปีหน้าช่อง 7 ส่งยูโรยศวรรธน์เว้าอีสานในฮักหลาย My Lady รอดจริงไหม แค่เห็นภาพ fitting ก็ร้องว้าวแล้วจ้าสำหรับละครหลังข่าวภาคค่ำเรื่องใหม่ฮักหลาย My Lady ทางช่อง 7 HD ผลงานการผลิตจากค่ายมงคลดีโปรดักชั่นที่เตรียมเดินเครื่องเปิดกล้องถ่ายทำซึ่งครั้งนี้ผู้จัดละครคนเก่งเติ้ลตะวันจารุจินดาจับพระนางอย่างยูโรยศวรรธน์ทวาปีกับนางเอกสาวดาวรุ่งพระพายรมิดาธีรพัฒน์มาประกบคู่กันเป็นครั้งแรกงานนี้ภาพ fitting เป็นคำตอบว่าเคมีคู่นี้น่าฮักขนาดการันตีได้จากกระแสตอบรับทางโซเชียลที่ต่างเอ็นดูความน่ารักของคู่พระนางอีกทั้งคู่ของแทนแทนตะวันทัดเดโอและจีนเชอตินนาราพงษ์พีระเดชก็จับคู่ได้น่าลุ้นเช่นกันเสียงตอบรับแฟนๆเพียบขนาดนี้ด้านพระเอกสุดฮอตยูโรยศวรรธน์เป็นปลื้มพร้อมอ้อนแฟนๆให้อดใจรอชมละครโอ้โหกระแสตอบรับดีมากๆหลายคนชมเลยว่าภาพสวยดูน่ารักมีหลากหลายมุมหลาย location เรียกว่ากระแสตอบรับดีจริงๆแฟนๆบอกว่าจะรอชมก็ดีใจมากครับกับการมาทำงานกับพระพายจริงๆเราได้มีโอกาสเจอกันบ้างก่อนหน้านี้จากตามงานของช่องแล้วก็ก่อนที่จะมาทำงานด้วยกันก็เคยเจอกันจากการที่พี่เติ้ลนัดให้ไปทานข้าวจากการพูดคุยพระพายเป็นคนน่ารักคิดว่าการร่วมงานครั้งนี้จะออกมาเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆและตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับการ fitting ละครเรื่องนี้ใช้เวลาถึง2วันวันแรกเป็น pre-fitting ไปลองชุดก่อนว่าจะเข้ากับ character ไหมพอภาพออกมาก็ชอบครับสวยมากครับสำหรับฮักหลาย My Lady เป็นละครเรื่องแรกของผมที่ได้พูดอีสานในละครเป็น character ใหม่ๆที่ได้เป็นเจ้าของไร่เจ้าของฟาร์มด้วยก็อยากได้กำลังใจจากแฟนๆคอยเป็นกำลังใจให้ผมพระพายและค่ายมงคลดีโปรดักชั่นกับฮักหลาย My Lady ฝากติดตามด้วยนะครับ